กรอกเบอร์ลงเว็บครับ แล้วมีคนโทรมาขายของไม่หยุดเนี่ยแบบนี้อาจผิด PDPA ครับ ก่อนอื่นครับ PDPA เนี่ยเป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ มันแปลว่าให้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองครับ ซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลในที่นี้ครับอาจเป็นเบอร์โทรศัพท์ อีเมล และยังมีอีกประเภทหนึ่งครับคือข้อมูลอ่อนไหว ในที่นี้รวมถึงข้อมูลสุขภาพครับ ข้อมูลความคิดเห็นทางการเมืองครับ หรือว่าข้อมูลทางด้านศาสนา เห็นไหมครับว่ามันเป็นเรื่องรอบตัวเราทั้งหมดเลย แล้วทีนี้ครับพอเขาให้สิทธิ์ของเราในการคุ้มครองแล้ว แน่นอนว่าเราสามารถใช้สิทธิ์ของเราได้ครับ อย่างเช่น สิทธิ์ในการขอลบครับ สิทธิ์ในการขอถอนความยินยอมครับ หรือว่าสิทธิ์ในการขอดูว่ามีข้อมูลอะไรของเราที่ถูกเก็บไปบ้าง รวมถึงถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการใช้สิทธิ์ออกไปเนี่ย ทางองค์กรก็ต้องตอบสนองต่อสิทธิ์ของเราให้ไวที่สุดครับ ไม่เช่นนั้นครับ องค์กรนั้นมีโอกาสที่จะถูกปรับได้ถึง ห้า ล้านบาทเลยครับ เห็นไหมครับว่ากฎหมาย PDPA เนี่ยมันอาจทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ครับ เพราะฉะนั้นทางองค์กรแล้วก็ทางเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องมีความตระหนักรู้นะครับว่าสิทธิ์อะไรบ้างที่เราสามารถใช้ได้ รวมถึงข้อกังวลใจอะไรบ้างที่เราสามารถทำให้มันหายไปได้ อย่างเช่นครับถ้าผมมีคนที่มาโทรก่อกวนเรื่องการขายของทุกวัน สิทธิ์ที่ผมใช้ได้ครับคือสิทธิ์ในการขอถอนความยินยอมเรื่องการส่งข้อมูลทางการตลาด เมื่อผมถอนความยินยอมแล้วครับทางองค์กรหรือทางบริษัทเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ในการโทรมาขายของผมได้อีกต่อไปครับเห็นไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลของเราได้ด้วยตัวเองเลยครับรู้สิทธิ์ของตัวเองไว้ก่อนครับถูกใช้ข้อมูลโดยไม่รู้ตัวเนี่ยไม่สนุกหรอกครับกดติดตามไว้ได้เลยครับถ้าอยากทราบข่าวสาร PDPA ครับเรามาคอยอัปเดตกันตลอดครับติดตามไว้เลยครับ